ที่เหรอ
กินแบบโซ่ป่ะครับ
เออ นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวกล่องขึ้นไล่เหรอวะ จะกี่ต้มบ่
ปลาไหล ไปแท่งมาเอาหันนี่ ให้ตำหุ่งจักหน่อย นี่ปลาแดกบอง เทน้ำกัน
โอ้กินมันจะแซ่บเดี๋ยวเป็นยังไง
แค่เอา อืมคุณยอดครับ ครับ
นี่น่ะ กินข้าวแล้วนี่ออกไปเลยหน่อย
เออ
เขาจะเอาหาตัวเพิ่นว่าเอาสองพ่อ
ไปแท่งน้ำเต็มๆมันเห็นไปสัตว์ลงสัตว์ลงออกไว้โชว์ตัวพร้อมเลย โซ่ว่าแท่งอะไรผืนก่อน
ตำหุงเอานี้ครับ นมปลาไหลครับปลาเดียวบองครับของแซ่บมาด้วยครับพี่น้องเด้อผ่านฮอเด้อ
ลวกลวกปลาแค่ได้ลวกลวกปลาแค่อีก
หนูเขาแค่อีก
แล้วไปกินแต่หางมันเลียดังออกดิ มันสิแง่ดังไหมเพิ่นว่าหางมันแง่ดังไหม
ลวกปลาแค่ อันอยู่เฮียน เฮียนสูไหมเจ็บมากูจะตายเลยเนอะ
บอกแค่เขาออกล่างยังมันต้องไปเก็บว่ามันปล่อยมันถิ่มมัน
เจ็บมากูจะตายนะกู
มันไม่ผู้แฟนหรอกย่างไปเดินนี่ก็พอแห้งหรอกที่เดินยังมันเท่ากับหลังออกหัวข่อย
โอ้ห้องบ่ต้องเฮ็ดหยังหรอกถ่ายแต่คลิป
อืมแบบเรื่องเลย
เลยเขาเว้าเป็นเด้พ่อใหญ่ทิน
ครับครับครับ
ปลาไหลนี่เฮ็ดจังได๋เอาก่อนนี่ยังยังอีกอยู่บ่
เรื่องเอา เฮ้ย เอาสองตัวมาเพราะอะไรกินเลยเด้อ
บ่
มันยังอยู่เด้มันหลายบ่อึดบ่อึดอะไรโอ้อยู่หน้าบ่อึด อันตอนพี่น้องเอ้ยกับผู้ใดอยากกลับมากินน้ำกัน มื้อนี้หิวขอสวยก่อน เดี๋ยวมื้อแลงเนี่ยโอ้ย ไปเบิ่งมื้อแลง น้องฮูครับ
มื้อแลงสิไปเอาอีกบ่ครับ
ไปเอาอีก อันตัวไหนแข้งบ่ถึงเขาบ่เอา แต่บ่ถึงแหลมบ่เอา
เอาบ่ได้เนาะเอาเนี่ยเนาะ
เขาต้องใช้ฝีมือจ้ะ โอ้ย เอาเว้ย
โอ้ย
ตัวนี้ประมาณหกขีดเจ็ดขีด
ฝีมือเลยนะครับเนี่ย ดีเลยเนี่ย
ตัวนี้
เห็นเลยเอาเอา
อันต้นเลย
โซ่โซ่
เราไปเดี๋ยวบองเนี่ยห้อง ไปเดี๋ยวบองไปเดี๋ยวบองขายแต่ว่า คนสั่งจองหลายเอาล่ะแต่ว่าเฮ็ดบ่ทัน
ปลาแดกน้ำปลาแดกมันเป็นบ่ทันบ่
อืมบ่ได้เฮ็ดบ่ทันแหมมันเป็นบ่ทันหาปลาบ่มีปลาอึดไหมครับ
อยากได้แต่ปลาแดกปลาไหลมีอยู่
จำหู อืมฟังแซ่บน้ำหูก็แซ่บ